มาหาจอบเบิ่งรถดำพี่น้อง ขึ้นฮอดรถดำ จักรถไผละนำมาเบิ่งรถละ <laughs> มีโอกาสได้ผ่านมาทางสามแยกบ้านกลางครับ พอดีบรรยากาศแดดลมลมตกครับช่วงนี้ ล้างรถทุกแล้วสำนักบักเฟือง จมปุดๆ ได้กันขี่ไปทางอื่นนี่ อันขี่มานำรถดำนี่บ่จมครับ <laughs> โอ้ แล่นถือว่าไกลอยู่เด้พี่น้อง โอ้ ว่าเที่ยวราคาเท่าใดเด้อ เอาจากนี่เขาไปเทพุ่นละ หน้าโรงเรียนประชาพุ่น ตัวนี้ก็เลยสามแยกบ้านกลางออกมาประมาณ 2 โล ไม่ใช่ว่าบ่อเก่าผมเคยไปแล่นไปอันจกสาเด้อ เลยทางหน้าไปอยู่ซ้ายมือครับ เดี๋ยวเจอกันบ่อเบิ่งพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้อง มาถือแก่งอยู่ครับพี่น้อง แมวใหญ่ครับ แมวใหญ่ดึกอยู่นี่ ถามมาหาแมว นี่ครับ ไอ้เหมียว เออ ดินทราย พยาบาล พยาบาลนำแสดง ทีมงานตำรวจต้อมครับพี่น้อง ทักใส่เขา อ้นอัวน่ะ โอ้ย เป็นประโยชน์บ่เหงาหยังแอร์บ่มี ไอ้ย้อนโทรอันหาผู้ขับอยู่เนาะนี่แอร์บ่มี หุ่นบ่หน้ารถเนี่ยนี่ โอ้ย เฮ็ดควายก็ใจสิขาด เฮ็ดแฮงก็คือใจสิขาดทิ่มนี่ เฮ็ดจังได๋สิแก้ได้วะเนี่ยนี่เนาะ ถังน้ำมาใส่ นี่ครับ รุ่นในตำนาน นี่เฟืองเลี้ยวตายนะนี่ เฟืองเลี้ยวเราเงือกๆ อู้ ตกน้ำแตกน้ำแตนบ่หลอด สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีแมวเหมียว พยาพรมักย่อง ใส่อีก ใส่หน่อยนะ รถบริษัทนั่น โอ้ยเร่งเครื่องอย่างตั้งแต่เบิดแห้งเนาะ เร่งค่อยโพดรถคันบักใหญ่ถ่าคิวบ่นี่แม่ถ่ากันบ่นี่แม่โอ้ อีหยังรถบักใหญ่นี่ถ่า หมุนขึ้นอีกคันเร่งนั่น โอ้ เผาขางมันหัวบ่ เช็คเบิ่งน็อตเผาขางไงเด้อ บ่ผ่าน บ่ผ่านแน่คุณสาฝีมือโตแข่งเจ้า cat 323 gx ครับ นี่ครับรถบริษัทฮีโนเมกา JO8 E 84ครับคันเรียบร้อย เผาขางยานอยู่ดอกแล้วคันนี้มันซึม ก็ไงไง เฮาหาโฮมงงอยู่กันพี่น้อง ทีมงาน กิติครับ เฒ่าแก่มันไปใส่เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ไปใส่ โอ้ยกะเฒ่าเวน บ่ต้องเว้าถึงนะกะเฒ่าเวนบ่มัน ลาออกจากวงการบ่มาจักเทื่อ3 มื้อก็บ่เห็นเลย นี่เด้เฒ่าแก่พ่อนอย่ามาเว้าอย่ามาเว้าบ่ผ่านบ่ผ่าน เอ้ย ที่หมกันครับพี่น้อง อีหยังก่อนแล้วว่าหยังก่อนหันขับเปลี่ยนมาแน่บ่แล้วว่าโอ้ยกูบ่ขับหัวเด้อ ใครมาขับมาสิขายหนี ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะขึ้นไปสโลว์ให้เบิ่งเลยไหมโค โอ้ยสาโพด ย่างไปใส่อีกผู้บัน บ่เป็นแน่งขุดสาบ่งามแม่งโอ้ย น้ำแตกน้ำเตียนกันไว้นี่เต้อีพ่อเอ้ย อันนั้นครับอาจารย์ โอ้
เขาเห็น บางทางนะมัน
อันเพิ่นว่าเพิ่นแล่นแล้วเพิ่นจังสิเฮ็ดซ่อมให้ครับ ซ่อมมันก็บ่มีรถไถครับเดี๋ยวนี้ปู่หารถไถครับ เหียงแค่นี้จ่อลงมันเลิกๆหม่องหนึงให้น้ำมันลงไปหั่นก็บ่ วู้ ตักใส่กระเป๋าส่งให้แน่เนี่ย น้ำออกดีคักว่ะ แต่ว่าดินทรายเนาะครับ นี่แหละรถยาง หม่องทางออกที่ โอ้ย ฝีมือบ่ผ่านเนี่ย ตะกี้ก็จะขุดงามกว่านี้อยู่ โซเฟอร์ว่ะ เขียวมาคู่มื้อนี่คือบ่เป็นแฮงแต่ว่า มันคือบานออกแนวนี้บาน ทั้งนี้ ทั้งหมดคือจอบ เพื่อนผู้เพิ่น ผู้ขุดตามพื้นที่เลยบ่ หรือจังไหนครับ เดี๋ยวอันปักไว้มันคือเป็นมันบานออกเนี่ย เบิ่งทีละ สโลปบ่ได้เด้นี่ ไปตีเพิ่นหลายมันก็สิว่าผมตีไปเรื่อยๆ อีกละ ยากอีก เอาพวกกุย เอาพวกยีงมหัวผมอีกละ